สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั้ง 4 ภาค FC ในประเทศ และ FC ต่างแดนที่รักทุกๆ ท่านค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2565 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของแอดนิดค่ะ แอดนิดได้ขอให้แอดวีบได้จัดเตรียมอาหารหวานคาว ผลไม้ น้ำ และนม พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน ตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อจะใส่บาตรพระเดินหนในช่วงเช้ามืดค่ะ แต่ปรากฏว่าเช้านี้หมู่บ้านนักกีฬาฝนตกค่ะ เลยต้องให้แอดวีบนำไปทำบุญถวายเพลพระที่วัดลาดบัวขาว หรือวัดราชโยธาเขตสะพานสูงค่ะ ตามแอดวีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
หลังจากถวายภัตตาหารพระเสร็จแล้วก็มาไหว้พระต่อนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นเราก็ต้องมาปักธูปนะครับ ครับปักธูปแล้วก็มา ปักเทียนต่อณบริเวณนี้ครับ ครับปักเทียนต่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำดอกไม้มาวางณที่วางครับ
ท่านมาถึงก็ล้างมือที่ก๊อกน้ำพร้อม และทยอยกันถวายสิ่งของโปรดเว้นระยะ
นั่นเสร็จนะครับ สาธุ
ล้างมือ
สำหรับบริเวณนี้แอดได้เคยพา
ความห่วงใยขอเจริญพร
FC มาชมแล้วนะครับ
ก็ล้างมือที่ก๊อกน้ำ
ก็มีพุทธรูปมากมายครับตรงบริเวณนี้
ถวายสิ่งของโปรดเว้นระยะ
อันนี้ก็หลวงพ่อคูณนะครับ
ล้างมือที่ก๊อกน้ำพร้อมใช้เจล
องค์นี้เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า มีพระแก้วมรกตนะครับ มีพระพุทธชินราชครับ องค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทองนะครับ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อโตครับหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ หลวงปู่โต องค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้ก็เศรษฐีนวโกฏนะฮะ พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ อันนี้ก็พระประธานนะครับ พระประธานครับ หลังจากที่ได้ไหว้พระและก็ถวายอาหารเพลพระไปแล้วนะครับ เรา ก็จะทำบุญหยอดตู้บริจาคกันต่อนะฮะ อันก็ได้ถวายมาแล้วครับท่านนี้ฮะ เอาเงินบางส่วน ที่เรามีฮะสามารถที่จะ ทำบุญได้ก็นำมาถวายนะฮะ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลกันต่อไปนะครับ ในถุงนี้ฮะอันนี้ยกจิต จิกหัวไปแล้วนะฮะ หมายถึงว่าอนุโมทนาแล้วนะครับ ก็จะไล่ใส่ตู้กันเนาะฮะ ทำบุญพระ ภิกษุอาพาธฮะเนื่องจากไอ้นิดป่วยก็ทำบุญตู้นี้ก่อนเนาะฮะ ให้อานิสงส์ของบุญดล บันดาลให้แอดนิดหายป่วยนะครับ แล้วก็ เป็นบูรณะวัดต่อเนาะฮะ เหมือนกัน ได้สร้าง บูรณะวัดให้ มั่นคงแข็งแรงเพื่อที่จะเป็น สถานที่สำหรับให้พุทธศาสนิกชนได้มา กราบไหว้และบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและมาใส่บาตรทำบุญต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ทำบุญอาหารนะฮะ ทุนการศึกษานักเรียนนะครับ ทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับ แล้วก็ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับ ทุนการศึกษาพระภิกษุเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมนะครับ อันนี้ก็สะเดาะเคราะห์บริจาคสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงท่านที่เกิดปี ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง สำหรับแอนนิดเกิดปีฉลูนะฮะก็แล้วก็
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย
หยอดใส่ตู้นี้
ขอเชิญร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์ปีชง
แอดวิวก็เกิดปีฉลูเหมือนกันฮะ
ณศูนย์โมทำลายขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายขอเชิญร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์ปีชงณศูนย์โมทำลายซื้อขายถ่ายแก้ยะตาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ส่วนใดขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์จาง
ครับชำระหนี้สงฆ์ ค่าน้ำค่าไฟฮะ
ธาปัจจายโน
สัพพะเคราะห์ทั้งหลายขอให้วินาศไป
จัตตารโอ
ขอให้กลายเป็นดีอิสะวิติวิวันเทเย
ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
สัพพะทานังสัพพะลาภังพระวันตุเม
สุขังพลังอิทังเม ญาตินังโหตุ
รับพร อภิวาทนาสี
สุขิตาโห ตุญาตโย
ริสะนิจังวุธาปจายโน
ขอให้โยมที่มาทำบุญมาในวันนี้ขอจงได้คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนา
จัตตารโอ ธรรมา วัฏ ติอายุวันโน สุขังพ ลัง
จะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินจะคิดทองขอให้ทองให้เงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจที่ปรารถนาด้วยเถิด
สาธุครับได้รับพรแล้วเนาะ ครับนี่เป็นตู้ ไปรษณีย์ส่งบุญนะครับก็จะส่งบุญให้บิดามารดาผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรของแอดนิดและแอดวีบนะครับ
ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่านขอความปรารถนาอันจะน้อมอุทิศไปถึงแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรด้วยกตัญญูกตเวทิตานี้จงเป็นดุจไปรษณีย์ประคับประคองรองรับไปถึงแก่บรรพชนสุยชนอันมีคุณบิดามารดาเป็นต้นจงสำเร็จผลดังความประสงค์จงทุกประการเทอญสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง
จากส่งบุญให้บิดามารดาผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรเสร็จนะฮะ เราก็จะส่งบุญให้เทวดาประจำตัวของเราและ แม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทางต่อนะครับ
ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่าน ขอความปรารถนา อันจะน้อมอุทิศไปถึงแก่ทวยเทพเทวดาแม่พระธรณีเจ้าที่เจ้าทางด้วยกตัญญูกตเวทิตานี้ จงเป็นดุจไปรษณีย์ประคับประคองรองรับไปถึงแก่บรรพชนสุยชนอันมีคุณบิดามารดาเป็นต้นจงสำเร็จผลดังความประสงค์จงทุกประการเทอญสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุครับ ตู้นี้ก็จะเป็นทำบุญซื้อที่ดิน นะฮะ ครับ ต่อไปก็ทำบุญเตาเผาศพนะครับ อันนี้จุด เสี่ยงเซียมซีนะฮะ หลังจากที่เสี่ยงเซียมซีไปแล้วก็จะต้องมาดูตามใบทายต่างๆเนาะนะฮะ จุดนี้จะเป็นทำบุญกระเบื้องนะครับ เพื่อไว้บูรณะ ซ่อมแซม โบสถ์วิหารต่อนะครับ การไปไล่ทำบุญกันครับ เนื่องในวันเกิดของแอนนิดเนาะนะฮะ เพื่อว่าให้ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แอดนิดได้ หายป่วยไวๆครับนะฮะ ทำบุญหล่อ เทียนเข้าพรรษานี่หล่อไปแล้วเผื่อว่าอนาคตนะฮะจะหล่ออีก ครับไปจุดนี้ครับทำบุญลงศพเนาะครับ ทำบุญใส่บาตร108นะครับ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้มีเสียงเตือน ในทุกๆครั้งที่ช่อง Nitwi Family ลงคลิป หรือขึ้นไลฟ์สดค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ